ฮัลโหลสบายดีเนาะทุกคนวันนี้เฮาเล่มสายบูก็จะมาเล่นเกมฟรีไฟแบบเต็มเรื่องเลยเนาะแบบสดสดฮอนฮอนเลย <c oughs> แต่เก่ากับแบบมีแต่เหตุที่แบบแบบเกี่ยวกับไฮไลท์สอดงิงมันวันแบบนี้ที่มาลองเล่นแบบเต็มเรื่องลองเวิงโหดบ่โ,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 โหดอย่าว่ากันเดอ้อทุกคน oh, no. หอได้ลูกสองไฟมือนี่แบบเท่ๆเ,เ,เลยนีงโซเบ้างฝังนีงโซ่เ,ซเออ,อย่างโหดโหดบ่าโหดแบบถ้าเบิ่งเงี้ยจะสีได้รับทีเท่าไหร่กันยังบวาหูไป ลงใส่ดีว้าวฮอนาลิกาเนาะปายมาเพิ่งเลยเนาที่นี่จะคนลงน้องเฮาว้าวสองตัวว้าวหกตัวห้าตัวหกทั้งเฮาสายใอยากเจอบันคนหลายเนี่ยไปเลย ปืนโบนี่บืนโอ้ฟามาัดของชอบจอเยอดคนคนทางหน้าคนหน้าใส่ใส่ใส่เซ็กเซ็กอยู่ใส่อยู่ใส่นอ้อว้ายเจอแล้วเอา้าโอ้ใจเย็นเอา้อาสอเสียงว่าไอ้แค่มึงโอ้โอ้มีเก่งทีเด้บอลลอดคักแหละมึงเบิรงคักแหละเอา้า โอ้โหมีเก่งเด้อเต็พอตโลอดวะมาอ๋ออลกดนึงสวยพี่สวยว้ายโอ้โอโอโอเกือบสลัดเ้อะคานี่เพียงตายพออลกหนึ่งหมู่ไปนำเลมไซบูนาะสเต็เอ้อาเอายิงกันแล้วาทาั้งนะ ใจเย็นใจเย็นฟาร์มของก่อนได้เครื่องครบแล้วมื้งก็เก็บเสียงไปไปแล้วนะอ๋อสกุลสองเอาอยากได้คิวเดี๋ยวนี้ไปค่อยจอไปใจเย็น,ยน ่เห็นแล้วนะงานนี้ยิงยิงใส่ซอสวยดีสวยเมดตัวบอสเซ็กเซกอบโดนเอาโอเียเร็กคนเซกคนฟังของ โอ๊ยไมาหัวเซ็ตกูแตกโอ้มาเก่าใช่ปะแบบไหนโอ้เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้ทีนี้ทีนี้นี่มันโอ้ทีนี้วะโอ้อเอ้าเอ้าเอ้าล้มแล้วบอจักเอ้าให้รัดมีคนมีคนอีกมีคนอยู่เบื้องหลังอีก ใช่ปะเออเจ้าฟอนี่พอดีเด้อมาลัดอีกปล่อยมันปล่อยมันไปเก็บของต่อเนาะอากาศเย็นเอาทีหนึ่งถ่ายเครื่องแป๊บหนึ่ง จะไปเนะาะเกาะฮาสิมีคนอัพแล้วหรือบอมาจ๊ะเอ๋โอ้โหบมอมอ้อวัยที่ผั้อับจะเนาะหมวกก็สิแเตกเลยจเย็นเย็นคือน้ำลวกไก่ ควบกันนะจึงไปบูคำว่าเครื่องบูควบกันบูกเต็มสุดกับโอ้คือขาดอะไรอันนึงไปหมดนแะล้วเนาะต้องได้เครื่องครบก่อนจึงบูบูกับบูต้องเบิง่งเวทอะไรเบ่งงามเบิ่งสเต็ปดีๆเนาะ ทริมแบบใจเย็นไว้ก่อนเนาะตานี่ต้องให้ได้ที่หนึ่งให้ไ,ได้เอาจริงฟาร์มฟาร์มฟาร์มเครื่องครบเครื่องครบโอ้โห่จีบสามกบมางานนี้ ini yang lain mangkat aku trik Ini apa มั่นใจนะตานี่ได้ที่หนึ่งซัวดูให้ชิโมเลยคนทับเบิงทับเบิง <c oughs> ลุ้นไปนำกัรน้อลมใส่บูชีได้ที่หนึ่งเพราะผมได้ที่หนึ่งและสิฮูนว่าแลมใส่บูชิโมโหรือโบชิโมทับเบิง เราต้องรอวงมาเต็มก่อนเนาะจึงว่ามาไซมันเอาไซาต่อเนี้เอากับแบบวงมันกับต็มแล้วฮะนะมันกับเพราะนั้นคือเก่าถ้ามันบีบมาวงต่อไปก่อนเราจึงมากินตอนนี้เราจะหาเก็บเครื่องอีกเนาะเพราะว่าสัมมิ่งยังพอเรา,เ,ราเห็นศัตรูเราจีบสู้ได้เนาะถ้าเครื่องเต็ม ฟาร์มถ้าเครื่องติมแม่นไผ่มากกับบอยานใส่บูใส่ยาเศกเศกคนเศกคนทางโป่งบอมีไปไปเอาเอาเอา วงมาแล้วรอไปลองใส่บ้่งวงต่อไปซิวใส่ทางหูวงก่อนเขาอะเปอร์เซนต์ได้ที่หนึ่งอาจจะสูงเนาะเพราะว่าเขาจะเข้าไปดักวงท่าเราต้องรอวงก่อนต่อไปทางนี้เนาะเพราะว่าแถวนี้กัดไกลวงต่อไปเขาเข้าสบายนะ เข้าไปหลายก่อนแบบเจอโอกาสเจอคนหลายสุส่มขออนุญาตสุ่มได้ทุกคนพอได้บู้เลยเพราะว่าตานนที่เอาที่หนึ่งนะขออนุญาตสุม่มเพราะว่าวงมันกันน,ออน้อยอยันนียคนคนใหญ่ โอ้โูเข้าหัวเลยเนาะต่อไปเราวงมันกัมันแล่นไปมันยังสิแล่นกลับมาเองมั้งเขาว่าวงอยู่ทางเขาเด้มันคือสิบอลหูละวงอยู่ภาคซ้ายของเขาพี่เนาะมีแต่เขาหูเขาก็จะได้เปรียบ โอกาสได้ที่หนึ่งสูบเย่ยงๆเฮามีเก็บเสียงเนาะโมยานมันหูตำแหน่งเสีคนมันก่อนเซ็กทางล่งางนะไอ้ชิอมีแหละมี ใส่ไปแล้วใจเย็นใจเย็นเนาะเพราะว่าในารายก็ให้ได้ที่หนึ่งขนาดตานี่บอยกักบูเปลี่ยนใจล,ละบูบูละเสียวที่หนึ่งะละรุนไปนล้กันสีได้ดกวย สวยแล้วในคนคนโอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นวงยังสิบีบมาพ anyway> ิมยังสิมาคือเก่าล้วเอากรบปุกไขวงเดี๋ยวเสร็จแล้วเห็นเห็นวงแล้วมามากเลยตามแผนยิงโอ้โอ้ยแผ่นใบทีเดียวสามตัว สี่โตเสร็จเอาในไดนะ้น้ะในได้ใจเย็นใจเย็นทุกคนใจเย็นบอกเพิ่งใจฮอนถ้าโตนบอกท้าเข้าไปก่อนนะจะมันยิงดักทางพุ้นทางพีหนะไอโว่ฮกขบ,บหลายต้องด้งข้อไปก่อนฮะโผลหัวมาหัวแตกเด้อวางไรน้องเด้อมา อ <jis> anyway, โอ้มาเอาเขาหัวเจโอ้โอสวนสวนอาเอ้ยาเอ้ยโอ้มาเยออันนี้สเต็ไปเด้อส่งศาสตูรอยู่หนึ่งกันป็นพวกนี้กันเี่เดไปชารกันแล้วอ้าอ้าเอ้ายาเ้มึงยาเด้อ แต่นโอ้แฝงหนึ่งเลยต่อไปเัาสิไปยูเพื่อนคอกลดอ,อยู่ในวงนี้บอนลีกกำบังหลายทสิทวรถไฟเห,ห็นแล้วเห็นแล้วเห็นเธแล้วหัวแล้วทุกคน มาเองแ่จุดหนึ่งแอบรถสายนิ่งหัวมันบ่ถือนะทุกคนใ,นใจเย็นใจเย็นทุกคนตาหนี้เอาที่หนึ่งคองที่หนึ่งวงเนี่ยบีบมาทางเขาไม่ไดรกับเอาที่หนึ่ง,ง,ง,าาง,งเห,งห้ไใดหน้าตาเนี้ทุกคนนะ เด็กใจเย็นๆทุกคนอัพแรงว่าสัตเอ้าเอ้าเอาเอ้ามาเลยแปลกสามโอ้โหเอ้าเอ้าแปกสี่โอ้โหโอดเกินสวยพี่สวยเก็บของเก็บของเหลือสี่ตัวเนาะ สามประตูซี่ทางเขาเก็บของเก็บของถ่ายเครื่องแป๊บหนึ่งอ๋อเสียงระเบิดที่ใส่เนาะติดต่อติดต่อนต้องหัวดูหัวคันใด้เห็นไหมเดี๋ยวก่อนเซ็ตก่อนแม่แม่ทะเลเก็บของเก็บของทยอมทย่อม ยอมไปยี่ใส่แหละสูกนึงิต่ยเย็นเย็นเนาะเดี๋ยวนี้ยังเหลืออยู่สองตัวใจยเย็นๆท่องไว้ทีหนึ่งทีหนึง่งเนาะไปค่อยค่อยค่อยอยมเอาเห็นแล้วเห็นแล้วทุกคนเอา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 งงอส้สว์งงงงออเอาเอาใจเย็นใจยเย็นใจยเย็นไว้ ขลองไว้ที่หนึ่งเอาเอาสวยพี่สวยเอาแล้วเรือนหนึ่งแล้วเนาะทุกคนมานี่ขลองไว้ที่หนึงที่หนึ่งหยุดถึงป้อมเถึงร้อมออกมาออกมาเอาวงบีบแล้วเอาเอาลงมาลงมาเอาเอาเอาดันบอส ทางนี้กระดานวะซองไฟเชียงไปเลยโอ้สี่ยานเจ้าวอยานเจ้าวอหนึ่งหนึ่งแล้วไปลลยได้อ้อเจ้าอืออือ,อ,อ,อไปที่จะเฮงเสื้อที่สวยว้าวทีหนึ่ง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 หลังสายบูแกปไม่ไดบ้บูแบบ คือคิเนะแบบจะเย็นเอาที่หนึ่งนะขนาดจึงเหตุแบบคิปบูบูมาอ่าตอนนี้แหละจบก,กันบายบาย